การเยียวยาช่วยเหลือใช่ไหมคือจริงๆแล้วของกทมเองเนี่ยเราก็ไม่ได้มีระเบียบที่จะจ่ายเงินให้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นระเบียบเป็นสาธารณภัยเป็นหลักนะ
เรื่องการเยียวยา อืม
นี่มันก็แต่นี่ก็ได้ สั่งการให้ท่านรองสุวิดาดูที่ว่าจะมีหลักเกณฑ์ที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ไหมเพราะจริงๆแล้วในแง่ของตัวเงินเนี่ยกทมเองยังไม่มีระเบียบที่จะไปช่วยตรงนี้แต่ว่าเราคงช่วยในแง่ของความช่วยเหลือต่างๆเช่นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่บ้านคนเดียวที่ตรงแถวลาดพร้าวนี่เราก็ส่งเจ้าที่เข้าไปคอยดูแล
อืม
เพราะก็เป็นผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังด้วยแล้วก็อยู่คนเดียวก็ผมว่าเราคงให้ความความช่วยเหลือในแง่ของการดูแลด้านอื่นเช่นด้านสาธารณสุขอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็
อืม
ประสานงานใน แง่เรื่องกับหน่วยงานต่างๆเช่นการไฟฟ้านครหลวงเป็นต้นครับ การไฟฟ้ามี
ก็ ก็ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่นะครับดูเรื่องมาตรการและเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้น เบื้องต้นเนี่ยเราช่วยไปแล้วให้ ให้ครอบครัวไปแล้วนะห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทาง พนักงานของการไฟฟ้านครหลวงก็สมทบ มาร่วมทำบุญด้วยนะครับก็เชื่อว่า หลังจากงานนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะได้นัดพูดคุยกับทางญาตินะครับเพื่อ บอกมาตรการกับความการเยียวยาของการไฟฟ้านครหลวงให้กับญาติทราบครับ
อืม ก็สรุปไว้ท่อที่มันมันที่เขา ยากตกที่ตกลงไปนี่เป็น ตกลงเป็นการไฟฟ้าเอ้ยเป็นของการไฟฟ้าที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่เป็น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 ท่อในโครงการของการไฟฟ้านครหลวงครับเป็นโครงการเปลี่ยนระบบสายฟ้าอากาศเป็นสายฟ้าใต้ดินนะครับ
อืม อืม แล้วที่ทางญาติเขาแบบเสนอเรียกค่าเอ่อเยียวยาทั้งหมดสิบล้านบาทนี่ตอนนี้
ก็กำลังให้เจ้าที่ดูอยู่ครับตอนช่วงนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ต้อง
อืม
นัดทาง ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยไปพูดคุยกันอีกทีครับ
อืม
ว่าให้ให้เสร็จงานฌาปนกิจให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ครับ
ยังไม่ได้กำหนดวัน
ก็ภายในวันสองวันนี้ครับบอกบอกทางญาติผู้เสียชีวิตไว้แล้วครับ
อ๋อ อืม
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับ
อืม ถามผู้ว่านี่ครับไอ้เรื่องมาตรการป้องกันโดยฝาท่อที่อย่างกรณี มีเหตุล่าสุดก็มีเอ่อคนที่ขี่
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับนี่แล้วก็เป็นได้สั่งการแล้วนี่เราคงไม่ใช่เฉพาะฝาท่อของการไฟฟ้าของกทมเองทุกหน่วยงานน่ะก็ให้ไปสำรวจไอ้เรื่องไอ้จุดเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้
มอเตอร์ไซค์ อืม
นะก็ได้สั่งการแล้วก็ก็คงเร่งสำรวจอยู่แล้วก็บางทีแล้วมีงานก่อสร้างจำนวนมากอยู่ในกรุงเทพมหานครนะยกอย่างเช่นตอนนี้ทำเราทำฟุตบาทเยอะ
อืม
ฟุตบาทก็เปิดหน้างานเยอะเลยมันจริงแล้วการวางของเกะกะคนสะดุดล้มก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อืม
นั้นทุกจุดก็คงต้องใช้ ความรอบคอบและดูให้ละเอียดเลยอย่างหนึ่งที่เป็นห่วงอยู่ก็คือเรื่องน้ำท่วมนะว่าบางทีเวลาก่อสร้างเนี่ยเราเห็นว่ามีมีช่องว่างมีมีคลองมีร่องอยู่แต่ถ้าเกิดเกิดน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เห็นร่องละ
อื
เช่นตัวอย่างเช่นคูน้ำวิภาวดีที่ใช้แล้วมีรถตกไปเนี่ยมันก็ต้องดูให้ละเอียดเลยต้องคิดล่วงหน้าเลยว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บจะเกิดอันตรายได้อย่างไรมันก็ได้ให้ทบทวนทั้งหมดเลยนะผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องไปเร่งส่วนเรื่องไอ้ท่อระบายน้ำตรงอุโมงค์มหาสวรรค์นั่นก็ให้ทางสำนักงานสำนักโยธาไปตรวจดูเขาแต่ว่ารูปแบบคล้ายๆกันคือโดนขโมยฝาท่อเหมือนกันมันตอนนี้รูปแบบที่เป็นของที่ขายได้เนี่ยโดนขโมยเยอะมากพวกฝาเหล็กต่างๆก็คงใช้ได้เดียวกับกายฟ้าคืออาจจะต้องออกไปเลยถาวรไปเลยถ้าจะใช้ค่อยมาสกัดตรงจุดที่จะเปิดหรืออะไรออกจริงครับ
เรื่องไอ้ฝาท่อในการไฟฟ้านี่มีแจ้งดำเนินคดีแจ้งหา
ก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมกฎหมายมา แจ้งเพิ่มเติมครับในฐานะเจ้าของโครงการด้วย
แล้วตำรวจประสานมายังว่าจับได้มั้งยังครับ
ก็เดี๋ยวต้องต้องไปพูดคุยอีกทีครับอันนี้ยังไม่มีข้อมูลครับ
ครับท่านรองครับเบื้องต้นการเยียวยาสิบล้านบาทนะครับสามารถเข้าเงื่อนไขใน
ก็จะมาให้เจ้าหน้าที่ศึกษาอยู่ครับก็ดูแล้วว่าข้าวมาตรการของเรา เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงมีระเบียบข้อบังคับครับก็ให้ดูตาม ระเบียบข้อบังคับของการไฟฟ้านครหลวงครับก็มีมาตรการเยียวยาอยู่แล้วครับ
ระเบียบข้อบังคับในเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไอ้รายละเอียดเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขาจะต้องมารายงานให้ทราบครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผู้ว่าครับขอบคุณครับรองครับ ที่หลังจากนี้คือจากงานศพเรียบร้อยจะที่จะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
อ๋อ พอดีจากงานศพวันพรุ่งนี้ก็คือยังมีธุรกิจ เอ๊ย ยังมีธุรกรรมเดี่ยวที่ต้องทำ ก็คือจะต้องนำเถ้า ของคุณพี่เข้าไปลอยอังคาร ก็คงพรุ่งนี้ทั้งวันก็คงยังไม่ว่างอยู่ครับผม แต่หลังจากนั้นมาก็ประเดี๋ยวก็ ประเดี๋ยวทางการไฟฟ้าของเขาก็บอกว่าประเดี๋ยวเขาจะมีนัดคุยหลังจากจบงาน
อืม
เพราะว่าเขาก็เห็นว่าเราก็คงไม่ไหว
อืม
เพราะว่าเราต้องวิ่งเอง
อืม
อย่างเช่นของชำร่วยที่ซื้อมาก็กลัวไม่พออะไรก็ต้องรีบวิ่งไปซื้อ
อืม
ก็เลยแบบ อืม ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผม แล้วก็กลับ แล้วก็มีของที่เขาสะสม เราก็ต้องรีบไปเอามา เพื่อเอามาเผาให้เขา เพื่อเขาจะได้เอาของที่เขารักเอาไปด้วย
อืม
ครับผม ก็เลย อืม ช่วงนี้เลยมันยังไม่ค่อยมีเวลา สอง วันเลยครับผม เพราะว่าก็เริ่มมีรายการ รายการอื่นที่เขาเริ่มมาคุยแล้ว อย่างเช่น รายการเคลียร์ชัด ๆ เขาก็จะขอนัดวันคุย อะไรอย่างงี้
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือยัง ก็ ก็แจ้งเขาไปเหมือนกันว่าต้องขอโทษจริง ๆ คือแบบเรายังไม่ว่างจริง
อืม แล้วเรื่องทางตำรวจก็มีการนัดที่
ๆตำรวจก็ไม่ ยังไม่มีนัดเลยเนี่ย
อืม
แต่ตำรวจเขาก็คงคิดเหมือนกันมั้งครับว่า รอให้เราเคลียร์ให้เสร็จก่อน เพราะเขาเห็นจากสภาพที่พวกผมอยู่แล้วคง เขาก็คงยัง ของเขาคงยังไม่กล้าเข้ามาตอนนี้
อืม แล้วทาง
แต่ก็หวังว่าเขาคงมานะครับ
อืม
เพราะว่าตำรวจตอนแรกก็บอกผมว่า ประเดี๋ยว ประเดี๋ยวเราจบเรื่องแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาช่วยคุย เพราะตอนนี้เขาต้องหาผู้รับผิดชอบ
อืม แล้วทางการไฟฟ้านี่เขาตกลงเขาเขาแสดง ความรับผิดชอบว่าจะดำเนินการอะไรครับ
อ๋อของเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบให้แต่เขาขอให้เรื่องเหล่านี้เสร็จก่อนวันนี้ก็มี เหมือนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ของเขามาเหมือนกันครับผมที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการ ไอเรื่องเกี่ยวกับการต่อรองอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาของเขาก็มาแค่แนะนำตัวเฉยๆครับ
ขอเรียนถามในไอ้เรื่องการค่าเยียวยาเนี่ยทางทางเราก็คือยังตั้งไว้ที่สิบล้าน
ใช่ครับผมเพราะว่า อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับมันคือ ค่าอุทาหรณ์ที่สำคัญมากกับประเทศไทย เพราะทุกรัฐบาลที่ผ่านไปก็คือเราได้ข่าวคนตกท่อคนตกคนตกนู่นตกนี่ตกไปหมดแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่จากการทำอันนี้ที่ผมเห็นคือ หลังจากวันนั้นผ่านมาแค่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ฝาท่อมีครบแล้วครับ จากที่เคยหายไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกท่อตอนนี้ครบ แต่อาจแปลว่าผู้รับเหมาจริงๆอ่ะมีความสามารถ ที่จะดำเนินการเรื่องเหล่านี้ได้ แต่เขาไม่คิดจะทำไง เพราะนั้นแปลว่าแล้วจริงๆก็คือทุกหน่วยงานเดี๋ยวนี้ก็เห็นมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นหน่อย เพราะว่าอันนี้มันคือเรื่อง ที่สำคัญมากว่าราชการไทยทำอะไรคุณต้องมีความรับผิดชอบกับประชาชน เพราะประชาชนคือผู้ที่เสีย ภาษีผมนี่เสียภาษีเยอะ แต่ผมก็ควรจะได้รับ ว่า เฮ้ยประเทศไทยเราควรต้องมีการพัฒนาที่ดีเพราะที่ต่างประเทศเรื่องนี้เขาฟ้องร้องกันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาตลอดเวลาอยู่แล้วคือต่อให้เขามีระบบป้องกันยังไงแต่ถ้าเขาพลาดเขาก็รับผิดชอบ งั้นเราควรจะต้อง ไปในเวนี้ได้แล้วครับ
และคำที่เขาอ้างว่าไฟฟ้าเขาอ้างว่าท่อเนี่ย มันฝาท่อมันถูกขโมยไปไอ้กรณีนี้มันอ้างขึ้นไหมครับที่ว่าเอา
ถ้าถามผมจริงๆนะ มันไม่ใช่ข้ออ้างครับมันไม่ใช่สิ่งที่ ควรจะต้องมาบอก เพราะฝาท่อมันคือของของคุณเอาง่ายๆถ้าถ้าผมคิดนะครับอย่างเช่นบ้านเราถูกขโมยไป เราก็รีบติดกล้องกันเลยเนาะ ติดกล้องปุ๊บคุณสามารถจับได้ทันทีเลยว่าใครที่มันขโมย มันไม่ต้องรอถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกท่อหรอกฮะแค่สามท่อคุณก็จับได้แล้วเพราะติดตั้งกล้องกล้องแถวนั้นมีเยอะแยะทำไมไม่ดูกล้อง เพราะเพราะอย่างเช่นเคสที่พี่ชายผมตกท่อยังมีกล้องให้เห็นเลย ทำไมฝาท่อหายทำไมทำไมจะไม่มี ผมเลยมองว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้ออ้างแล้วไอ้นี้นี่คือสิ่งที่ ถ้าคุณมีความระมัดระวัง แต่โทษเขาคนเดียวไม่ได้เพราะผู้รับเหมาเองเนี่ยแหละคือคนที่แจ้งเขาให้รู้หรือเปล่า ว่าขณะนี้ท่อมันหายนะ ผมต้องเอานี่มาทำแทน ซึ่งถ้าเขามีความรับผิดชอบก็คือคนที่เป็นหัวหน้าเรื่องนี้โดยตรงอ่ะต้องเตือนเฮ้ยอยู่ดีคุณไปเอาฝากระดาษมาได้ยังไงไม่ใช่ คุณต้องทำมันดี เพราะไม่งั้นอ่ะ คุณระดมคนไปหาที่เขาผลิตไอ้เจ้าฝา เป็นปูนนี่ก็ปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งถูกไหมฮะ แปดเดือนยังไงมันก็คงยังไม่ถึงขั้นพัง
อืม
มันต้องรอเป็นปีแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นฝาเหล็กอยู่ดี
อืม ไม่ใช่เอาไม้มาวางใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่ที่เอาไม้มาวางแน่นอนค่ะ
ที่เราเห็นเขาบอกว่าทางอัยการอ่ะเขาแนะนำในเรื่องของว่าการดำเนินคดีฟ้องร้องเอาผิดในเรื่องคดีอาญาเนี่ยคือถ้าเกิดทางผู้เสียหายฝั่งพี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดประสานก็นะก็มีการประสานทางพี่ไหมเรื่องกรณีเนี้ย
ยังไม่มีก็มีแต่แค่ว่าพี่เขยได้คุยกับทางด้าน ทนายเดชาไว้
อืม
เท่านั้นครับผม ก็ยังไม่ได้คือคือทุกคนกว่าจะเสร็จงานมันก็เหนื่อยอะฮะ
อืม อืม
แล้วพี่เขยจะต้องพาผมกลับไปบ้านอีก
อืม
แล้วตอนเช้าก็ต้องรีบตื่นมาเพื่อมาทำต่อแล้วตื่นเช้าผมก็ตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำบุญให้เขา
อืม
เพราะผมอยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่แบบ ก็มีแค่ทนายเดชาที่ได้คุยกับพี่เขยคนเดียวครับ
อืมแล้วทางเราคิดว่าจะฟ้องคดีอาญาในเรื่องของประมาทไหมครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องขอเรียนปรึกษากับ ทนายที่เขามีความเชี่ยวชาญ
อ่า
เพราะว่า ถ้าผมพูดไปแล้วเกิดมันเกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้แต่ใจอ่ะคืออยากให้เกิด
อืม อืม
เพราะว่าถ้าคดีผมคดีเดียวแล้วทำให้ประเทศเราปลอดภัยขึ้น ผมก็ว่า
อืม
ก็ขอรับ เพราะว่าจากวันนั้น กลับไปบ้านวันแรกเลย ผมก็เจอข่าวแล้วว่า มีคุณป้าที่แกตกตกท่อ
อืม
อ้าว เฮ้ย ตกท่ออีกแล้วเหรอ มันเป็นอะไรที่ เฮ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้มากเลย ก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่า
อืม
เอ๊ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน เจ้าของหมู่บ้าน
อืม
ต้องมีความรับผิดชอบ ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบกับ เพราะทุกคนเสียตังค์หมดแล้วฮะ
อืม
รัฐบาลก็คือได้จากภาษี
อืม
หมู่บ้านก็ได้จากการที่เก็บอีกค่านิติบุคคล
อืม
ทุกคนได้เงินจากจากพวกเราซึ่งเป็น คนที่จ่าย
อืม
ควรรับมีความรับผิดชอบ
อืม
ถ้าฟ้องจะฟ้องกี่หน่วยงานคะหรือว่าจะฟ้องแค่กฟนเลย
ก็คงต้องขอปรึกษา ทางฝั่งทนายก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เรียนจบทางด้านทนาย ผมไม่มี skill เรื่องนี้เลย ผมแล้วผมก็เป็นคนไม่ค่อยอ่านในเรื่องเหล่านี้ด้วย เพราะว่าผมอยู่สายคอมพิวเตอร์
แล้วนอก
ผมเลยไม่ค่อยรู้
นอกจากเงินเยียวยาค่ะทางกฟนได้ช่วยเหลือในเรื่องของค่าทำพิธีศพไหมคะ
อ๋อ พอดีต้องบอกนิดนึงพอดีว่า เคสของผมเป็นเคสที่ว่ามีผู้อุปการะ
อืม
พอดีว่า ทางด้านนี้ของเขาช่วยประสานงานกับเสี่ยอ้วนให้
อืม
เสี่ยอ้วนเขาช่วยรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับ ค่าสถานที่ค่าทำวัดทุกอย่างให้หมดเลย
อืม
แม้แต่ศาลานี่ก็เปลี่ยนจากศาลาข้างหลังมาเป็นศาลาข้างหน้าให้
อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายแบบสูงมาก ผมก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยอ้วนด้วยครับ ที่ช่วยเหลือเพราะว่า คือผมเองผมก็ไม่รู้จะหาจากทางไหนมามาได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนที่จ่ายคุณพ่อคุณแม่ไปผมผมก็เสียไปเยอะเหมือนกัน ก็เลยแบบเออพอมาตอนนี้ก็เลยไม่รู้จากทางไหนก็ได้จากเสี่ยอ้วนเนี่ยครับผมที่เขาช่วยเหลือ พอดีทางด้านการไฟฟ้าไม่ใช่นิ่งดูดายการกทมก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะเพราะว่าเขาก็อยากจะขอเป็น เจ้าภาพร่วมแต่ผมบอกว่า คือผมไม่สามารถที่จะไปคุยอะไร ได้มากเพราะว่ามีคนรับผิดชอบไปแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนจ่ายเอง
แต่ว่าวันนี้ยังไงทางครอบครัวก็ยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะว่าต้องฟ้องร้องดำเนินคดี
ใช่ครับผม
เหตุผลอะไรบ้าง
แต่ไม่ได้อยากฟ้องร้องเพื่อเอาเขาเข้าคุกอะไรนะครับแต่แค่อยากให้ เขารู้สึกว่ามันคือความรับผิดชอบ ที่ หน่วยงานต่างๆควรต้องมี
วันนี้ครับที่เป็นของที่ระลึกอะครับอ่ามีอะไรบ้างอะครับ
อ๋อก็เป็นของที่เขาทำเองอะครับผมอย่างเช่นเขาชอบสะสมดาบเขาชอบสะสม มีดเล็กอะไรอย่างนี้ของเขาก็เอามาผลิตด้วยด้วยตัวเขาเองนะครับเพราะว่าเขาก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเขาก็เลยผลิต เล่นๆ ครับผม
ได้เห็นว่ามีจำพวกหนังด้วยครับของที่เขาสะสมชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่าของคือ คือจะมีของให้เขาติดตัว มากๆเลยคือเขาเป็นคนชอบหาผัดจีนนะครับ แล้วก็ยาดมที่ผมเอามาแจกให้ทุกคนเพื่อเป็นเพื่อบอกให้รู้ว่าเขาชอบสิ่งนี้ ก็จะมีของสองสิ่งนี้ที่เขาชอบมากๆครับ ก็เลยเอาให้เขาไปติดตัวเผื่อเขาร้อน เขาจะได้มีพักเผื่อเขาเหนื่อยเขาจะได้มียาดมดมนะครับ